มันติดอยู่ตัวนี่ ตึกสะดุ้งตึกย่อ เรื่องบัดนี้สิได้บ่ พ่อหมกเลยเอาละ
เอามาเทแม่พอดีว่าสิทายหัวกะติเมีย เอามาเทให้เราทายเนี่ยกะติเมียพอดี
โอ้ หลายแท้หมานว่าบุญติดอยู่เทิงบนป่าโอ้หลายแท้ เต็มสะดุ้งเลยพุ่นน่ะอยู่สวดๆอยู่พุ่นน่ะ
ผู้มาห่างตัวนี่มาแต่สายอาจารย์
มาแต่ โรงเรียน
โอ้มาแต่โรงเรียนที่ไหนเนาะ น้ำมันอัน
น้ำมันขึ้น
ให้มาอาจารย์
โอ้ พูดน่ะปลาเลี้ยน ดินสวดๆอยู่ มันติดสุบาทอยู่ดิล่ะ
คือบาทที่มัน
มันแต่มันได้เรื่อยๆ
น้ำขึ้นป่ามันถึงนะอาจารย์
อันนี้มาใส่แต่ยามใด แต่มื้อเช้าโอ้ได้หลายตัวนี่หลายโลอยู่นี่
มื้อเช้า โอ้แม่บ่จึงออก
บ่ต่ำกว่า5 โลแล้วนี่ คนอยู่ข้างล่างหาปลา
เวียดนามได้
หมานบ่
โอ้ย
หมานบ่ยาย
โอ้ยแต่ถ้าไปเที่ยวก็บ่มีได้เลยออก
อันนี้คือยกยอปอปั้น
ป่ะ
สะดุ้ง ตึกสะดุ้ง อีสานเอิ้นว่าตึกสะดุ้ง คนไทยก็ว่ายกย่อหมานบ่
บ่บอยมีแต่อันนี้ก็ได้อยู่ปากขาวหน่อย
อ๋อ
เบิ่งดูนี่เห็นบ่เห็นบ่
ติดอยู่มันตัวน้อย
ออกเบิด